วัสดีค่ะ วันนี้ ลีกหายากเพราะว่า ใบลีกเริ่มเหี่ยว แต่แปลกใจยังไม่มีดอก ยังไม่มีดอกเลยแล้วอย่างนี้ลีกขยายพันธุ์ด้วยอะไร ลูกสาวพาไปเดินอีกป่าหนึ่งเป็นป่าที่กว้างพอสมควรค่ะ พื้นป่าสวยๆ แต่ว่า เดินแป๊บเดียวก็ออกมา เพราะ มีคนบอกว่าเขาไปเจอลีกที่นั่นไงคะ เดินแป๊บเดียวก็ออกมา เลยไม่รู้ว่า จุดที่เขาไปเจอลีกในป่านั้นน่ะ อยู่ที่ไหน มันจะเสียเวลาเดิน จึงบอกลูกว่าพาแม่มาที่ป่าเดิมเนี่ยเถอะ นี่ค่ะ อร่อยจริงๆนะ อ๋อ ต้องไม่ขุด คือบางเนี่ยค่ะ เขาจะแตกออกเป็น กอแบบเนี้ย ต้องเอาไปเป็นบางส่วน เพราะว่าไม่มีดอก แปลกมาก ที่เพื่อนคนอเมริกันเก็บมาให้ดูเมื่อ10 กว่าปีค่ะ จำได้เลยเนี่ย แดงๆแบบนี้แหละ แต่หัวไม่ใหญ่แบบนี้นะ คนนั้นเขาคงไม่รู้ว่า ลีกต้องเก็บช่วงไหนค่ะ เพื่อนคนนั้นแหละเขาบอกว่า ถ้าหากลีกมีดอกแล้ว หัวลีกจะฝ่อ แต่นี่หัวยังไม่ฝ่อ แต่ใบเหี่ยว แต่ว่าใบเหี่ยว ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ใบยังไม่เหี่ยว แล้วก็ไม่มีดอก แล้วขยายพันธุ์ด้วยอะไรเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยใบเห็นไหมใบเหี่ยวแล้วค่ะ ใส่ในบะหมี่ก็อร่อย ใส่ในน้ำขนมจีนก็อร่อย คือโยนลงไปทั้งหัวเลย แต่อย่าต้มนานนะคะ ถ้าต้มนานแล้วเปื่อยเละเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะแตกออกเป็นกอๆแบบเนี้ย เนี่ยเป็นแฉกๆ นึกว่าวันนี้มานะ จะต้องเห็นดอกลีก พอเห็นดอกลีกแล้ว อีกหลายเดือนก็จะได้มาเก็บเม็ดลีก ไปปลูก ไม่ใช่เลย ไม่มีดอกเลย ไม่กล้าพูดดังค่ะ กลัวคนได้ยิน แล้วไม่บอกใครด้วยนะ เพราะว่า หวงเหมือนกันนะคะ เพราะมันมีนิดเดียว มีดอยู่ไหน วันนี้ต้องเอามีดแซะ วันนี้ฉีดสเปรย์กันเห็บแล้วค่ะ ครั้งก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าป่าไหน เห็บอยู่ที่ต้นคอทั้งสองตัว กลัวมากค่ะ กลัวจริงๆ กลัวเห็บมากๆเลย แล้วแวะฉีด แวะซื้อสเปรย์ ฉีด มันจะฉีด ไล่ยุงเห็บแล้วก็แมลงในป่านะคะ โอ้ราคาถูกกว่าในซิตี้อีก ราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะ อร่อยจริงๆ รากยาวๆ นี่ทำไมยังไม่ออกดอก แสดงว่า ใบเหี่ยวก่อนถึงจะโผล่ดอกเหรอ ไม่รู้จริงๆ เพราะเป็นปีแรก ที่เจอลีก เนี่ย รากยาวแล้วหัวสวย เนี่ย แสดงว่าอาทิตย์หน้ามานะคะ ใบลีคจะเหี่ยวหมดเลย เนี่ยจะแตกออกเป็นกอๆแบบเนี้ย หัวเล็กเนี่ยค่ะเนี่ย แตกเป็น เมื่อกี้ก็เก็บ watercress ได้ตั้ง ถ้าหาก พูดว่าเป็นกำมือประมาณ4กำมือค่ะ อันนี้ เอาไว้ให้เขา ขยาย ลงไปข้างล่างเก็บข้างล่างด้วยค่ะ นี่เห็นไหมข้างล่างก็เหี่ยวค่ะ นู่นตรงนู้นก็เหี่ยวโอ้โห เหี่ยวหมดเลย อันนี้เป็นลีกสีแดงนะคะลีกจะมีตรงนี้สีแดงกับที่มีสีเขียวเดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อนถึงจะไปขุด ตรง ที่เป็นสีเขียว อ้าวขาด หัวใหญ่ นี่ อันนี้กบไว้ เผื่อ โอ้ดูกอเนี้ยตั้งหลายต้น นี่หัวใหญ่ หัวใหญ่ อร่อยจริงๆชอบค่ะแต่อย่าต้มนานนะต้มนานเปื่อยเป็น เปื่อยทำเหมือนกับต้มเผือกเลยค่ะ จะขุดแต่หัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ย อันนี้ไม่ขุด อย่าขุดเลย มันตรงดิ่งลงไปขุดยากค่ะ ถ้าเอ็นเอ็น เอ็นเอ็นแล้วขุดง่าย เสียงนก นี่ก็ เสี้ยนนี่ก็แก่แล้ว เนี่ยใบยังงามใบยังกินได้ที่เก็บไปครั้งก่อนค่ะ ไม่ได้ เก็บไปวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะถึงได้ตัดหัว ตัดหัวลีกนะ ใบเปื่อยเลย เพราะว่าไม่ได้เอาแช่ในตู้เย็นนะเพราะถุงมันใหญ่ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนึกว่าเป็นช่อดอกลีกนะเนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้ ไม่มีหัว มีเหมือนกันแต่ว่าแบบตรงดิ่งไม่เอา นี่นะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้สิ อันนี้น่าจะได้เห็นไหมคะเนี่ย อันเนี้ยน่าจะได้เพราะเนี่ยออกมาเป็นกอแบบเนี้ย นั่น เห็นไหมได้ละ เนี่ยเฟิร์นไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ติดไปเถอะใบ อันนี้ก็หัว อย่าขุดเข้าไปนะ อันนี้ สิ งัด อ๋อ เห็ดถั่วก็เริ่มน้อยแล้วค่ะเพราะอากาศร้อน หน่อไม้เนี่ยก็ อย่างนานก็คือ สิ้นเดือนพฤษภา ก็หมด หน่อไม้เนี่ยอากาศร้อนๆไม่มีไม่เกิดนะ หน่ออ่อนๆก็จะฝ่อแห้งไปเลย น่าเสียดายมาก อันนี้โอ้ย ขอไปซะ คราวนี้ จะลงไปข้างล่าง ยังได้ไม่เยอะนะเนี่ยค่ะ โอ้ยโทษนะคะ ได้ยังไม่เยอะ อันนี้ลงไปข้างล่าง นี่อยู่ตรงนี้ก็เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยสวยเนี่ยค่ะแต่จะไม่ขุดเอาไว้ให้เขาโตไปในปีหน้าเนี่ยถ้าออกเป็นกอแบบนี้ค่ะจะงัดแล้วดึงเลยง่าย ใบยังอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย นั่นเห็นไหมคะตรงนั้นน่ะเหี่ยวเหลืองเลยตรงข้างหมาน้อยน่ะ ใบนี้เหลืองเลย โอ้กอนี้กอใหญ่ นี่12 นาทีแล้ว12 นาทีแล้ว เนี่ยค่ะลักษณะเนี่ย ใบบัง นี่ ยังไม่ฝ่อเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้มีอยู่4ต้น เนี่ย มีอยู่4หัว เอาหัวนี้ นี่ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ต้นสูงโอ้โห หลายกอเลยหลายต้นเลยแต่เอาหัวใหญ่ โอ้ เสียง งั้นก็เอาทับไว้เหมือนเดิม เสียใจเหมือนกันที่ว่า เพื่อนลูกสาวค่ะ พ่อเขาเคยชวนให้ไปเก็บเห็ดโมเรล เยอะมากในป่านั้นนะคะ แล้วเพื่อนลูกก็ เลื่อนไปเป็นวันนั้นเลื่อนไปเป็นวันนี้ ในที่สุด อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้พาไปเลยบอกไม่ไปแล้วเพราะไปก็ไปเจอแต่ใบไม้นั่นแหละ เมื่อเร็วไม่มีทางที่จะออกมาให้เห็นแล้วอากาศร้อนไม่เป็นไร อย่างน้อยยังได้เก็บมือเร็วแล้วค่ะ เนี่ยเฟิร์น หัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยค่ะอุ้ยหัวเล็ก หัวเล็กโอ้14 นาทีแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ14 นาทีโอ้โหดูเขาลงไปค่ะตรงนั้นเป็นน้ำ แต่ฝั่งนั้นไม่มีอ่ะ ไม่มีลีก ฝั่งนั้นน่ะไม่มีลีกเลย แล้วลองดูตรงนี้ เนี่ยเฟิร์นน่ะ นี่แบบนี้แหละง่าย เนี่ยค่ะ เห็นไหมที่แตกออกมาเป็นแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะหัวใหญ่ไหม คงได้หัวเดียว ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ไปติดอยู่ในซอกหินช่างเขาใบยังสวยอยู่เลย อันนี้ก็ ไม่ได้แล้ว ไม่ถอนเขาแล้วอันนี้ล่ะ หัวนี้ได้ อุ้ย15 นาทีแล้ว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ